เฮ้ยการข่มขู่แบบนี้ถือเป็นการข่มขู่ไหม การข่มขู่ที่ดาวจะพูดถึงก็คือ ยกตัวอย่างเช่นนางกอเป็นเจ้าหนี้ของนายขอนางกอก็ไปทวงหนี้นายขอที่บ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอเป็นหนี้ฉันอยู่แสนหนึ่งถ้าเธอไม่จ่ายหนี้ฉันนะฉันจะฟ้องศาลบางคนบอกว่าโหใช้คำว่าจะฟ้องศาลเลยเหรอสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวจะมาพูดเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการข่มขู่ว่าจะฟ้องศาลนะคะคำว่าจะฟ้องศาลนั้นเป็นการข่มขู่ตามกฎหมายที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในการข่มขู่แล้วทำให้เกิดขึ้นนั้นเป็นโมฆะหรือโมฆียะหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ดาวจะไม่ให้คำตอบในประเด็นนี้นะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะก็ต้องเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้ว่ากรณีที่มีการข่มขู่ไอ้คำว่าข่มขู่เนี่ยนะคะก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าในคำพูดนั้นน่ะพูดออกมาแล้วมันจะทำให้คนที่รับฟังเนี่ยรู้สึกกลัวนะคะถ้ามันเป็นการข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายจะฆ่าจะโน่นจะนี่เนี่ยมันก็คงเป็นการข่มขู่ตามในของกฎหมายอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าการข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายหรือทำอันตรายแก่เนื้อตัวร่างกายอะไรเงี้ยมันก็ต้องถือว่าเป็นการข่มขู่ที่ผิดกฎหมายเนาะแต่คราวนี้มันจะมีการข่มขู่อยู่ประเภทหนึ่งที่หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยการข่มขู่แบบเนี้ยถือเป็นการข่มขู่ไหมการข่มขู่ที่ดาวจะพูดถึงก็คือยกตัวอย่างเช่นนางกอเป็นเจ้าหนี้ของนายขอนางกอก็ไปทวงหนี้นายขอที่บ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอเป็นหนี้ฉันอยู่แสนหนึ่งถ้าเธอไม่จ่ายหนี้ฉันนะฉันจะฟ้องศาลบางคนบอกว่าโหใช้คำว่าจะฟ้องศาลเลยเหรอกลัวจังเลยอ่ะก็เลยไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความค่ะพอทำสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าทำเพราะถูกข่มขู่ว่าจะฟ้องศาลก็จะมีคำถามว่าแบบนี้เป็นการข่มขู่หรือเปล่าคะท่านทนายดาวก็เลยจะอธิบายให้เพื่อนฟังว่าไอ้พฤติการที่ดาวพูดเมื่อกี้นะคะเป็นการฟ้องว่าจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องคดีแพ่งต่อศาลแน่นอนว่าเป็นสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายไม่ถือเป็นการข่มขู่ตามในของกฎหมายนะคะดังนั้นถ้าเขาขู่ว่าจะฟ้องศาลไม่ว่าจะเป็นฟ้องคดีแพ่งหรือฟ้องคดีอาญาเช่นนายกรเนี่ยฉ้อโกงเงินของนายขอไปจำนวน หนึ่งแสนบาทก็คือพูดง่ายๆว่าหลอกลวงนะคะจนได้เงินของนายขอไป หนึ่งแสนบาทนายขอรู้แล้วว่าตัวเองโดนหลอกนายขอก็เลยบอกว่าเนี่ยเธอมาหลอกฉันนะฉันจะไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเอาผิดกับเธอเพราะเธออะโกงเงินฉันแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็น การข่มขู่เหมือนกันค่ะ เพราะถือว่าเป็นการบอกว่าจะฟ้อง เพราะว่าเธอกระทำความผิดกฎหมายอาญา พูดง่ายๆว่าเป็นการพูดว่าฉันจะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องเธอในคดีอาญานะ เธอจะติดคุกอย่างเงี้ย เช่นแบบอาจจะใช้คำว่าฉันก็จะไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเธอ ให้เธอติดคุกไปเลยตามกฎหมายเลยสามปีสี่ปีอย่างเงี้ย แบบเนี้ยตามในกฎหมายก็ถือว่าไม่เป็นการข่มขู่นะคะ การจะเป็นการข่มขู่ได้นั้นต้องเป็นถ้อยคำที่ข่มขู่ในลักษณะที่ได้ฟังแล้วรู้สึกเกรงกลัว ไอ้สองตัวอย่างที่ดาวพูดเมื่อกี้มันก็ได้ฟังแล้วรู้สึกเกรงกลัวเหมือนกัน แต่มันเป็นการข่มขู่ในทางสุจริตชนที่สามารถกระทำได้ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องในคดีแพ่งแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอาญานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลยยกตัวอย่างเช่นข่มขู่ว่าเนี่ยถ้าเธอไม่ไปเที่ยวกับฉันเนี่ยฉันจะหาคนมาซ้อมเธอ หรือฉันจะตีเธอเลยตอนนี้ฉันจะชกเธอนะฉันจะทำร้ายร่างกายเธอนะแบบนี้เป็นการข่มขู่ค่ะ ซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นความผิดด้วยนะ ตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะทำร้ายร่างกายหรือว่าการโชคทรัพย์รีดทรัพย์โน่นนี่หลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งมันมีประมาณสามร้อยกว่ามาตราเราก็จำไม่ได้แล้วแหละว่ามีอะไรบ้าง แต่มันเป็นเรื่องที่ถ้าข่มขู่ว่าจะทำให้เกิดอันตรายโน่นเนี่ยมันก็จะเป็นความผิดเหมือนกันนะคะ แต่จะไม่ใช่เหมือนกับที่ดาวอธิบายสองเคสนั้นให้ฟังนะคะค่ะ ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ในประเด็นเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยได้แล้ว ห้ามลืมเลยนะคะ คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ Modern Law Academy นะคะ สงสัยอะไรคอมเมนต์ด้านล่าง อยากจะปรึกษาโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ แล้วก็แฟนเพจของ Modern Law นะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ